อีก ห้า ปีอาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนอีกต่อไป stream เพลงผ่านสมองมือถืออาจไม่ต้องมีแล้วก็ได้ แล้วเราจะใช้อะไรแทน คลิปนี้มาชวนคิดไปด้วยกันค่ะ พูดถึงเทคโนโลยีนะคะ หลาย ๆ คนก็จะนึกถึงโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราไปแล้ว แต่ลองสังเกตไหมคะว่าทุก ๆ ครั้งที่มือถือออกใหม่เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนิด ๆ หน่อย ๆ แทบไม่มีครั้งไหนเลยที่เป็นการเปลี่ยนแบบนี่คือ major change เหมือนครั้งที่ Steve Jobs เมื่อ สองพันเจ็ด ได้เปิดตัว iPhone เครื่องแรกนะคะว่านี่เป็นแบบมือถือที่ไม่มีปุ่มกดแล้ว ดังนั้นก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะหรือว่าสมาร์ทโฟนจะถึงทางตันแล้วหรือเปล่า ลองชวนมาคิดกันเล่น ๆ นะคะว่า เอ๊ะ ถ้าไม่มีมือถือเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไงบ้าง
ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเป็นสื่อกลางในการรับแล้วก็ส่งข้อมูลนะคะ เรามีอะไรเราจะ search Google อะไรเงี้ยเราสามารถรับข้อมูลได้รับ message ที่ส่งมาจากเพื่อน รับข่าวสารต่างๆ ได้
ในขณะเดียวกันถ้าเราอยากติดต่อกับโลกภายนอก สื่อสาร ค้นคว้าข้อมูล เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นสื่อกลาง
เช่นเราจะพิมพ์หาเพื่อนเราจะ create content ขึ้นไปบนโลกออนไลน์
จริงๆ อีลอน มัสก์ก็เคยพูดไว้นะคะว่ามือถือเนี่ยเหมือนกลายมาเป็นอวัยวะของเราอยู่แล้ว เราใช้มือถือเชื่อมต่อกับโลกภายนอกตลอดเวลา แต่ติดอยู่ตรงที่ว่ากว่าจะหยิบมือถือมาพิมพ์เนี่ยมันช้าไม่ทันใจ สมองของเราไปไวกว่า กว่าจะคว้ามือถือออกมาเปิดแอป พิมพ์กด enter หลายเท่าเลยค่ะ
ทุกวันนี้ในท้องตลาดนะคะ เขาก็มีการพยายามสร้างอุปกรณ์ที่เป็นแบบ wearable device หรือว่าอื่น ๆ ใด ๆ ที่เป็นสื่อกลางแทนการใช้มือถือในการรับส่งข้อมูล โลกของ วี อาร์ โลกของชิปในการฝังเข้าไปในตัวคน โลกของการใช้ brain computer interface ในการประมวลผล อาจจะเข้ามาแทนการสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือที่อาจจะกลายเป็น อุ๊ย ไม่มีประสิทธิภาพ ลูกหลานอาจจะมาถามว่ารุ่นพ่อแม่ใช้อะไรอะคะ แบบที่เราไม่ค่อยเข้าใจว่ารุ่นพ่อแม่เราใช้เพจเจอร์กันมาก่อนนะคะ ทีนี้เรามาลองชวนคิดกันไปทีละ step นะคะว่าถ้าไม่มีมือถือแล้วอะไรจะมาแทนฟังก์ชันต่างๆ ที่มือถือทำหน้าที่ในปัจจุบันนี้ได้บ้าง เริ่มจากการรับภาพนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราใช้มือถือในการเสพคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆ YouTube Netflix Spotify ฟังเสียงอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้การรับภาพที่ได้รับการยกระดับไปแล้วเนี่ยมีอย่างเช่น วี อาร์ headset พวก wearable headset หรือว่าแว่นตาอัจฉริยะต่างๆนะคะ อาจจะมาแทนจอ ซึ่งหลายๆค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยกำลังพัฒนาเรื่องนี้อยู่ อนาคตเราน่าจะได้เห็นการแข่งขันกันมากมายในตลาดเลยแหละค่ะ ตัวอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินกันอะข่าวหลุดของ Apple Glass นี่ Apple เองที่เขาทำ iPhone มาเขาก็เตรียมทำเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ รอดูว่าจะเปิดตัวจริงหรือเปล่าและเมื่อไหร่ มี Microsoft HoloLens ค่ะ แล้วก็ Google Glass ที่เคยสั่นสะเทือนวงการไปก่อนหน้านี้นานมากแล้ว แต่สุดท้าย Google Glass ไม่สามารถไปสู่ mass ได้ ปัจจุบันนี้เขาก็เพิ่งซื้อ North นะคะ บริษัทที่พัฒนาแว่น Focal เพื่อจะทำให้ Google Glass มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกนะคะ รวมไปถึงเราก็จะเห็นการขยับตัวของยักษ์ใหญ่หลาย ๆ เจ้านะคะ ที่ทยอยออกอุปกรณ์ wearable มาอยู่เรื่อย ๆ อย่างเช่นแว่น วี อาร์ นะคะ Facebook เองนำโดย Mark Zuckerberg เนี่ยเขาก็อินเรื่องนี้มาก ๆ ซื้อกิจการ Oculus มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วก็พัฒนาแว่นตัวเองออกมาเรื่อย ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็น วี อาร์ ที่น้ำหนักเบาราคาเข้าถึงได้มากขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายมากขึ้นด้วย แล้วก็พัฒนาต่อไป เรื่อยๆ เลยนะคะ ล้ำไปกว่า วี อาร์ ค่ะ เขามีสิ่งที่เรียกว่า เอ อาร์ Contact Lens นะคะนำโดย Mojo Vision นะก็เป็นข่าวดังไปก่อนหน้านี้ เป็น Contact Lens ที่ใส่เข้าไปในลูกตาของเราเลย แล้วก็มี เอ อาร์ Graphic ขึ้นมาซ้อนทับภาพจริงได้ เดินไปทางไหนเห็นเหมือน Google Map ลอยอยู่บนหน้าเราโดยที่แบบคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังเห็นกราฟิกซ้อนกับโลกจริงอยู่ Google ก็มีโครงการ Skin Mask ค่ะ แนวคิดของเขาค่ะคือการเปลี่ยนผิวหนังร่างกายของเราให้กลายเป็น Touchpad ซึ่งทำงานได้เหมือนกันกับที่เรากดหน้าจอมือถือเปี๊ยบแต่กลายเป็นกดหรือขยับร่างกายของเราแทนค่ะ ใช้ร่างกายควบคุมตามคำสั่งจะทำท่าทางบีบสัมผัสต่างๆ โดยใช้หมึกพิมพ์หน้าจอพิมพ์ไฟฟ้าแปะหรือฝังลงไปที่ผิวหนังเหมือนเราสักหรือแปะสติกเกอร์เลยค่ะ สมมติมันมี เอ อาร์ อยู่ในตาเราแล้ว ใส่เข้าไปรับภาพได้สั่งการด้วยเสียงได้ผ่านแว่น เราก็คงไม่อยากจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถูกต้องไหมคะ ถัดมาคือการสั่งการค่ะ ปัจจุบันนี้ถ้าเราจะใช้โทรศัพท์มือถือ เราสั่งการส่วนมากคือการพิมพ์เข้าไปใช่ไหมคะ พิมพ์คุยกับเพื่อนพิมพ์ search Google แต่ว่าเทคโนโลยีตอนนี้จริงๆ พร้อมแล้วนะคะ ลองแยกการสั่งการแบบที่มีในตอนนี้แล้วนะคะ อย่างเช่น voice control สั่งงานด้วยเสียง gesture control หรือว่าการใช้ท่าทางในการสั่งการ แล้วก็ brain computer interface นะคะ หรือว่าการคิดและสั่งการตรงจากสมองเราเลยค่ะ เริ่มจาก voice control ก่อนนะคะ อันนี้เราเริ่มคุ้นชินกันแล้ว เพราะว่ามาในโทรศัพท์มือถือ Siri ของ Apple เอง Bixby ของ Samsung Microsoft Cortana นะคะ หรือว่า OK Google เองเนี่ย ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ สามารถเป็นผู้ช่วยของเราที่ฉลาด สามารถคุยเป็นภาษาธรรมชาติได้มากขึ้น ทำให้จริงๆ แล้วเนี่ย เราเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่เราสามารถใช้เสียงคุยกับเขาได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะคะ ซึ่งแน่นอนพูดเร็วกว่าพิมพ์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่แน่นะคะ ด้วยอัตราเร่งของความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ย ในอนาคตเราอาจจะมีผู้ช่วยที่ฉลาดราวกับจาวิสใน Iron Man ก็ได้ค่ะ
ซึ่งผู้ช่วยอัจฉริยะเหล่านี้นะคะ เขาอยู่ที่ไหนก็ได้แค่มีไมค์ไว้คุยกับเขาที่ใช้สั่งการได้เลยค่ะ
ส่วนการสั่งงานด้วย gesture control นะคะ ก็มีตั้งแต่ระดับ basic แบบที่เราเล่น วี อาร์ ใช่ไหมมันก็จะมีแบบ leap motion ที่ track การเคลื่อนไหวตามมือของเรา ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นแบบ device ที่เราต้องถือใช่ไหมคะ ตอนนี้ Control Lab ของ Facebook เนาะเขาก็มีแบบที่เราสามารถใช้มือเปล่านะคะ เหมือนกับเราเป็นแม่มดนะคะ นี่คือลูกแก้วพยากรณ์อ่าสามารถทำได้นะคะ ล้ำไปกว่านั้นอีก มีการสั่งงานด้วยตาได้ด้วยนะคะ จริงๆ เฟื่องเองเนี่ยเคยไปเห็นสตาร์ทอัพที่ TechCrunch งานที่ซานฟรานซิสโกมานะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เขามีบริษัททำแว่น วี อาร์ แล้ว วี อาร์ นั้น track ลูกตาของเราค่ะว่ามองไปตรงไหนแช่ไว้เท่าไหร่ เป็นการเก็บการเคลื่อนไหวแล้วก็ตอบสนองโดยการที่ใช้แค่ดวงตาของเรานี่แหละค่ะ ล้ำไปกว่านั้นค่ะ Sony เขามีการจดสิทธิบัตรในการทำ contact lens ที่แค่กระพริบตาก็ถ่ายภาพได้ เราแค่ติ๊กกระพริบตาก็ถ่ายภาพได้ มือถือก็ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมคะ หรือถ้าใครเคยดูซีรีส์ Black Mirror นะคะ มีตอนหนึ่งอ่ะ มันคือเหตุการณ์ที่คนสามารถเปลี่ยนดวงตาของเรากลายเป็นกล้องวิดีโอ เหมือนบันทึกความทรงจำเป็นกล้องวงจรปิดอยู่ตลอดเวลาได้ แบบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่าไปถึงจุดนั้นเลยกลัว หรือถ้า advanced ไปกว่านั้นนะคะ มือถือไม่ต้องแล้วใช่ปะเป็น wearable อาจจะไม่ต้องมี wearable แต่เป็นการรวมร่างคอมพิวเตอร์เข้ามาในร่างกายมนุษย์เองเลย ไม่ว่าจะเป็นการฝังชิปลงไป หรือว่าการฝัง Neuralink สั่งการตรงจากสมองค่ะ เขาจะมีคำที่เรียกว่า brain computer interface นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Neko Mimi อ่ะที่เป็นใส่หูแมวใช่ไหมแล้วมันจะจับอารมณ์ของเราว่าถ้าหงอยหูแมวก็จะตก หรือว่าถ้าตื่นเต้นหูแมวก็จะขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการสื่อสารว่าสมองของเราสามารถแบบมีผลกระทบสั่งงานกับสิ่งต่างๆ ได้ หรือว่า Muse ที่เพิ่งเคยแบบรีวิวไปนั่งสมาธิ สี่จุดศูนย์ อะไรแบบนั้นอ่ะก็คือใช้การตรวจจับคลื่นสมองเหมือนกัน หรือว่าเจ้าอื่นๆนะคะ อย่าง Facebook เองก็มี Control Lab ที่แบบสั่งการจากกล้ามเนื้อเราเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ที่ล้ำไปกว่านั้นแน่นอนค่ะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Neuralink ที่เคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อ สองพันสิบเก้า คิดแล้วสั่งการได้เลยเหมือนมีพลังจิตต่างๆ แล้วก็ล่าสุดค่ะอีลอนเขาเพิ่งทวิตว่า Neuralink จะสามารถ stream เพลงผ่านสมองได้ โอ้โห น่าติดตามมาก ๆ นะคะ แบบ เฮ้ย สั่งงานด้วยเสียงก็ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดกับใครเลย เงียบๆแบบ อยากฟังเพลงแจ๊สคิดในใจแล้วเพลงขึ้นมาเงี้ย น่าสนใจมากค่ะ และเมื่อ ห้าจี ที่กำลังมาและมาในประเทศไทยแล้วด้วยเนี่ยนะคะ เกิดขึ้น ไอ โอ ที Internet of Things หรือว่าที่เขาใช้คำใหม่ว่า Intelligence of Things อุปกรณ์ต่างๆ สื่อสารกันเองได้ อัจฉริยะสุดๆ เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ คุยได้สบายๆ ค่ะ Apple HomePod Google Home Amazon Alexa และอีกหลาย ๆ ค่ายที่สามารถ control ไอ โอ ที ทั้งบ้านของเราได้
ออกไปนอกบ้านก็มีอุปกรณ์อย่างพวก wearable หรือว่าชิปที่เหมือนเรา plug in คอมจิ๋วเข้ามาในร่างกายของเรา
หรือถ้าของในตู้เย็นหมด เราก็ไม่ต้องกดสั่งเอง เพราะมี เอ ไอ คอยตรวจจับ แล้วก็คิดแทนเรา และที่สำคัญเนี่ยเป็นแบบ personalize ด้วยนะคะ ดีไซน์มาให้เราโดยเฉพาะเลยว่าเฟื่องชอบกินผัก เฟื่องชอบกินปลา ชอบกินกุ้งกินปลาหมึก ก็จะมาเติมของแบบที่เราชอบทั้งนั้น ถึงจุดนี้เราคงไม่ต้องมีมือถืออีกต่อไปแล้ว เพราะว่าอยากได้อะไรอยากเสพอะไรก็มีมาพร้อมตรงหน้าแบบที่เราไม่ต้องคว้าขึ้นมา แล้วสั่งการเป็นอุปสรรคในการสื่อสารของเรา เพราะว่าการพิมพ์อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปค่ะ ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะ ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สมมติเราตื่นเช้ามาเหงาว่าอยากเจอเพื่อน แทนที่ต้องกดโทรหาวิดีโอคอลเราอาจจะแค่สวม วี อาร์ headset แล้วหลุดเข้าไปใน Facebook Horizon เหมือนได้ไปมีกิจกรรมไปคาเฟ่กับเพื่อนแบบที่ตัวเราอยู่เฉย ๆ ไม่ต้องอาบน้ำแปรงฟัน วาร์ปตัวเองไปได้เลยเหมือนในเรื่อง Ready Player One นะคะ ถามว่าเฟื่องมาพูดเรื่องนี้ทำไม เฟื่องจะเลิกรีวิวมือถือแล้วหรอ เธอจะไม่ใช้มือถือแล้วหรอ ไม่ใช่นะคะ จริง ๆ แล้วทุกวันนี้เราก็ยังใช้อยู่นี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าอยากชวนมาคิดกันเล่น ๆ เพราะจริง ๆ มองดีๆ เทคโนโลยีตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ทุกวันนี้โลกมันหมุนไปไวกว่าที่เราคิด ไม่แน่ค่ะว่าด้วยเทคโนโลยีที่พร้อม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 แต่ว่ากระจายกันอยู่มันไม่ได้รวมร่างกันทีเดียว สุดท้ายอาจจะมีค่ายใดค่ายหนึ่งที่เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาได้สำเร็จ แล้วก็ทำให้สิ่งเดิมๆหายไปในพริบตา เหมือนตอนที่ iPhone มาแล้ว บี บี ตาย เมื่ออุปกรณ์อย่าง เอ อาร์ วี อาร์ Brain Computer Interface มาในราคาเข้าถึงได้ดีไซน์สวยขึ้น มือถืออาจจะหายไปเลยในพริบตาเหมือนกันก็ได้นะคะ ทุกวันนี้นะคะ โลกหมุนเร็วมากๆ ดังนั้นในมุมผู้ผลิตเองก็ต้องคอยปรับตัวให้ทัน เพราะไม่แน่ค่ะ ถ้าเราแบบมัวแต่ปิดหูปิดตามองยึดติดแต่สิ่งเดิมๆ อนาคตอาจจะมีใครเป็นมามืดมาแบบ disrupt ธุรกิจเราหายไปเลยก็ได้ แล้ววันหนึ่งถ้ามือถือหายไปจริงๆ ถามว่าพฤติกรรมของเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ มนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์นะคะ มนุษย์ไม่ได้กลายเป็นหุ่นยนต์ มนุษย์ยังมีหัวจิตหัวใจ ยังมีความต้องการความหวัง ความฝัน ดังนั้นพฤติกรรมไม่เปลี่ยนอาจจะเป็นแค่ device ตัวกลางที่หายไปเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเฟื่องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเฟื่องไม่ได้อินว่าทุกคนจะต้องฝังชิปเข้าไป ทุกคนจะต้องกลายเป็นไซบอร์กเป็นคนเหล็กอะไรแบบเนี้ยเราเองก็กลัวเรื่องแบบนี้เหมือนกัน เพราะเรื่องของศีลธรรมอะไรก็เป็นอีกมิติหนึ่งเนาะแต่ว่าแค่พูดถึงความเป็นไปได้ที่มันแบบเกิดขึ้น แล้วถ้าคนเอามาใช้มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นอะไรอุปกรณ์ชิ้นไหนหรือบริษัทไหนจะทำสำเร็จในการเปลี่ยนโลกอีกหนึ่งครั้ง โลกกำลังรอ เรากำลังรอและมาติดตามไปด้วยกันนะคะ เพราะอนาคตใกล้กว่าที่เราคิดค่ะ ติดตามซีรีส์ Dance the Future ของเราได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มแบบนี้นะคะ มีความคิดเห็นแบบไหนเพิ่มเติมอยากจะแบบเฮ้ยเห็นอะไรมีมิติยังไงว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่น่าจะเป็นแบบสิ่งที่มาแทนโทรศัพท์มือถือได้ค่ายไหนมาลุ้นกันค่ะ แน่นอนหุ้นก็เกี่ยวหุ้นด้วยนะ <laughs> หุ้นอาจจะขึ้นจะลงจากแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ น่าตื่นเต้นค่ะ ไม่อยากพลาดเรื่องราวใหม่ๆนะคะ See First และดา Ladies of Digital Age ไว้ subscribe สั่นกระดิ่งให้หมดนะคะ แล้วก็ใน Facebook ค่ะ เรามีกลุ่มนะคะที่เพิ่งสร้างสดๆ ใหม่ๆเลยเข้าไปจอยกันได้นะคะ Think Future ชุมชนคนทันโลกอนาคตค่ะ episode หน้าค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ พูดกัน เอ ไอ เยอะมาก เอ๊ะ สุดท้ายความกลัวที่ว่า เอ ไอ จะครองโลกเป็นไปได้จริงไหม แล้วในฐานะที่มันจะมากระทบมนุษย์อย่างเราเนี่ย มีอะไรที่เราต้องรู้ต้องติดตาม เดี๋ยว episode หน้ามาเล่าให้ฟังกันค่ะ